ว่าเพลนเล่นสไลดยสับปลาสุดไม่ละลายไวอกว่าเดิมชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกคนใหญ่เลือกเกินพี่น้องไทยช่วยกันใช้อิ c ซีพี่น้องไทยช่วยกันใช้อิ c ซีพันพันลิบมากมีแทบปลอดไทยเลือกเกินสวัสดีค่ะ สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทํางานของ3มเกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซารโอริโกโซแซคคลายใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงบํารุงดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่ที่หมู่4ครับตาบลนายแยอามอําเภอนายแยอามจังหวัดจันทบ,บุรี ที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาปลูกทุเรียนพันหมอนทองครับ320ต้นอายุทุเรียน8ปีแล้วเขาบอกว่าเจอกับคู่หูมานะครับตอนอายุทุเรียนนั้น6ปีแล้วเธอก็บอกว่าใช้ดีจริงๆเพราะว่าลดต้นทุนของเธอครับเธอบอกว่าลดจาก7 8 0 0 0ต้นทุนเธอนะครับต่อถังในการฉีดพ่นเหลือ2,000บาทในการฉีดพ่นเธอบอกดีใจเหลือเกินต้นทุนของเธอนั้นลดลงอย่างมหาศาลตรงนี้คือหัวใจที่เธอบอกว่านี่คือหัวใจของเกษตรกรในการลดต้นทุนหลังจากนั้นครับเธอมาเจอกับนวัตกรรมใหม่ ของ3เกลเวอร์แพนเธอบอกว่าโอ้โหดอกนี่ครับออกเต็มต้นยันยอดคอยมาเอาออกมากมายมหาศาล320รต้นเนี่ยออกเกือบทุกต้นและแต่ละต้นเนี่ยดอกหนาเต็มต้นเลยเธอบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอได้กําไรหลักแสนแล้วก็ขึ้นมาสองล้านปีนี้เห็นดอกอย่างนี้กับนวัตกรรมใหม่เธอบอกว่า10ล้านกว่าๆเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับค่ะสวัสดีค่ะอาจันครับผม เจ้าของสวนช่วยแนะนําชื่อหน่อยนะครับค่ะดิฉันชื่อนาดีรัตค่ะสุดสงพี่นาลีรัตสุขสงนะครับแล้วนักอนุญาตเรียกว่าพี่รัตนะครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ช่วยแนะนาตัวเลยครับค่ะหนูชื่อสุภาพรถือความตรงค่ะพี่สุภาพรมีชื่อเล่นไหมครับชื่อน้องหนูค่ะน้องพี่หนูนะครับพี่หนูครับ เหตุอนใดถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับก็เริ่มต้นรู้จักกับพี่รัฐทีนี้ก็มาได้พูดคุยกันเรื่องของการทําสวนทุเรียนแล้วก็ได้รู้ต้นทุนพี่รัฐอะค่ะว่าใช้ยังไงใช้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอะไรบ้างทีนี้ก็โอ้โหพอทราบเรื่องของต้นทุนที่มันสูงขึ้นก็เลยแนะนําชุดคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยแหละคะ่ะให้พี่รัฐได้ลองใช้อย่างนั้นใช่ค่ะเอาละครับมารู้จักกับพี่รัฐในรายละเอียดว่าเธอนั้นลดต้นทุนได้อย่างไรกับการใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับพี่รัฐครับตอนที่ ัตอนนน้ประมาณ6ปีค่ะ6ปีนะครับตอนนั้นเรานํามาใช้เนี่ยทุเรียนเราต้องการเพิ่มอะไรแล้วก็ทําอย่างไรเพื่อให้ส่วนทุเรียนของเราสมบูรณ์ครับก็คือที่ปรึกษาคนน้องหนูอะค่ะเขาแนะนําว่าถ้าใช้ชุดคู่หูแล้วไม่ต้องข้อทีหนึ่งใช้ พวกที่โฮโมนท้องตลาดใช้สินค้าผลิตภัณฑ์เอมเวเหลือแต่ค่าหนอนค่าเพีย้ยบวกลงไปอย่างนี้สามารถเซฟค่าต้นทุนเราได้ค่ะอ๋อก็ถือว่าเป็นการเซฟต้นทุนเรานะครับค่ะใช่ค่ะไม่ต้องไปใส่อะไรมากมายคุณมู้มใช่ค่ะจริงไหมครับตอนต้นผมได้กล่าวไปนั้นว่าจากต้นทุน7-8 0 0 0ต่อ1น,นึ่งงเนี่ยเราลดลงมาเหลือขนาดไหนครับ ตอนแรกๆที่เราใสา่อ,อยากให้สวนสวยอยากให้ต้นสวยก็เลยใส่ทั้ง3อย่างทีนี้เราก็ไปอยากค่าต้นทุนตัวที่ท้องตลาดผู้ว่าโฮอร์โมนเอยผู้บำลุงเอยเราไม่ได้ใส่ใส่แต่ชุดคู่หูไม่ว่าเปิดตาดอกไม่ว่าบำรุงไม่ว่าพ่นลงบนดินก็เคยเซฟค่าต้นทุนเราเลยค่ะโอ้ไปเยอะไหมครับเยอะเลยค่ะครับเมื่อก่อนกี่พันนะครับต่อพันลิตร ใช้เงินประมาณเจ็0แปดบาทค่ะครับแล้วอตอนนี้เห,หลือสองพันนิดๆค่ะสองพันนิดๆอู้ก็มหาศาลนะครับค่ะพี่หนูก็ถือว่ามาบอกวิธีการลดต้นทุนดีใจไหมครับตอนนั้นลดต้นทุนดีใจค่ะครับแล้วหลังจากเราใช้ไปเนี่ยครับสิ่งที่เห็นชัดเลยว่าเมื่อลดต้นทุนแล้วผลผลิตของเราก็ต้อง ดีมากกว่าเดิมสิครับมันเป็นยังไงบ้างเรื่องใบเรื่องต้นเป็นยังไงบ้างคะคือทุเรียนม,มันจะตั้งแต่ตัดเมื่อไปปีที่แล้วก็เห็นเงินว่าเพิ่มผลผลิตอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ปีนี้ก็ใช้พ่นใต้ท้องกิ่งสะสมอาหารเปิดตาดอกตลอดก็เห็นทุกต้นที่ออกมามันเต็มกิ่งเยอะมากๆพอใจค่ะไอตอนมาพ่นใต้ท้องกิ่งนี่ ใช้สูตรดั้งเดิมหรือว่าเป็นสูตรผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ครับใช่ใช้ชุดคู่หูตหลอดเลยค่ะชุดคู่หูตอนนวัตกรรมใหม่หรือเปล่าค่ะใช่ค่ะแล้วใช้ไปแล้วเนี่ยตอนที่เราใช้เนี่ยเราใช้อัตราส่วนแบบเดิมถูกไหมครับคือละเมนจะมีสองช่วงช่วงที่หนึ่งก็คือหนึ่งซองต่อพันลีแต่มีช่วงหนึ่งที่หนึ่งซองแล้วก็สองซองสีขาวอ่ะค่ะก็คือเพิ่มค่ะใช่ค่ะแล้วมันทำให้เราเห็น แปลกแตกต่างยังไงครับก็คือออกเต็มเราเต็มเราไม่มีที่แว้งให้เราเราต้องไปแต่งทิ้งอย่างเดียวค่ะอ๋อไม่มีที่ว่างที่เว้นให้เลยค่ะใช่ค่ะแน่นตลอดทั้งกิ่งเลยค่ะทั้งเราเลยค่ะเป็นเราเป็นเราเต็มแบบหมดเลยค่ะต้องแต่งทิ้งแต่งให้เป็นกระปุกกระปุกแว่งช่องไว้อย่างนี้ค่ะแล้วดอกมันสมบูรณ์ยังไงครับสมบูรณ์เพราะว่าข้อที่หนึ่งมันจะไม่หลุดร่วงง่ายข้อที่สองดอกสองบนมันจะมียื่นยาวแล้วก็ไม่ว่าเราลดน้ำไม่ว่าเราเอาไม้ ไปตีกิ่งเคาะเคาะมันไม่ได้ลุกล่วงง่ายอย่างเนี้ค่ะถือว่าสมบูรณ์แบบค่ะโอ้สมบูรณ์ด้วยนะครับใช่ค่ะโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจถูกไหมครับค่ะใช่ผลิตผลเนี่ยนะครับเมื่อก่อนที่เรายังไม่เจอกันเนี่ยนะครับกับคู่หูเนี่ยเราก็ใช้แบบเดิมถูกไหมครับค่ะเราได้ผลผลิตมาตอนนั้นตอนอายุ6ปีนะั้นเราได้มาสักเท่าไหร่ครับได้มา แสนกว่าบาทค่ะแสนกว่าบาทแล้วพอเริ่มมามีเพิ่มขึ้นใช่ใช่ไปแล้วหนึ่งปีได้สองล้านกว่าบาทค่ะสองล้านค่ะใช่ค่ะก็ถือว่ามีการเพิ่มขึ้นค่ะใช่ค่ะเพิ่มผลผลิตเลยค่ะเพิ่มผลผลิตปีนี้ครับใช้ในวัตกรปีนี้ก็คือเห็นทุกต้นคือเต็มทุกต้นเลยค่ะตึงจึงปย่อไปกิ่งแล้วก็คนงานคนหนึ่งเขาก็เอาไม้ตีตีทิ้งอย่างเดียวค่ะ เดียว่าคนงานตีตีก็หลุดร่วงยากเอกใช่ค่ะเพราะว่าเหนียวด้วย <c oughs> <c oughs> แต่ก็ต้องตีให้หลุด <c oughs> <c oughs> เพ <c oughs> ื่อจะแต่งให้มันสวยค่ะนี่เรากะไว้ต้นละกี่ผลกันครับประมาณ60ลูกค่ะ 60ลูกนะครับถ้า60ลูกปกติแล้วทุเรียนเมื่อก่อนหน้านั้นน่ะเราได้ลูกเนี่ยลักษณะของลูกมันเป็นยังไงครับหมายว่ามันกลมมันสวยมันลงกล่องอะไรยังไงครับคุณบอกปีที่หนึ่งก็เจอไอ้บอไอแค่เยอะค่ะปีที่สองเพราะว่าเราเริ่มใช้ชุดคู่หูแล้วก็อยู่ในเกตเอบีเยอะแล้วก็ได้ราคาดีได้อยู่ในประมาณ3ามเราครึ่งถึงสี่เราครึ่งค่ะใส่กล่องค่ะใส่กล่องลงกล่องใช่ค่ะใส่กล่องไอตอนที่เราเป็นไอ้บอไอแค่นั่นน่ะเราได้ มาเงินมาสักเท่าไหร่ครับ320ต้นนะครับได้เจ็ดแสนกว่าบาทค่ะเจ็ดแสนกว่าบาทหลังจากใช้ไปแล้วคู่หูครั้งแรกมีเพิ่มไหมครับกลายเป็นเงิน2ล้านกว่าบาทค่ะ2ล้านกว่าบาทนะครับเจ็ดแสนมาเป็น2ล้านปีนี้เห็นเรียกว่าทุกลาวทุกลาวทุกลาวแน่นไปด้วยดอกตีก็ไม่ร่วงนะครับยันยอดนู่นนะครับตรงนี้ครับเรากะไว้ ต้นหนึ่งเนี่ยสักกี่ผลครับปกติอ่ะถ้าไม่ให้ต้นสมขอเป็น60ลูกพอเยอะเกินไปกลัวว่าต้นไม้มันจะไม่สวยไม่สวยนะครับะะอายุ8ปีค่ะและใน320้ต้นเนี่ยมันออกทุกต้นไหมครับมี10กว่าต้นที่ไม่ได้ออกดอกค่ะก็ถือว่าประมาณ300ต้นที่ออกดอกอย่างนี้ถูกไหมครับค่ะใช่ค่ะนอกนั้นอาจจะเพราะว่าไม่ถึงบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ด้วยเหตุปัจจัยอื่นซึ่งเราก็ยังไม่ทราบได้ถูกไหมครับแต่ที่สําคัญขนาดนี้300กว่าต้นเนี่ยออกมาแล้วและคาดไว้ว่า 60ลูกต่อต้นแล้วเราคิดว่าลูกหนึ่งเนี่ยมาตรฐานของเราที่เราเคย ดูไว้ว่าสวนคนเราเนี้ยมาตรฐานที่มันเป็นมาเมื่อตอนได้2ล้านน่ะมันน้ําหนักสักกี่กิโลครับประมาณ4ี่โลค่ะ4ี่โลนะค่ะแล้วลักษณะรูปเป็นไงครับกลมแล้วก็หน้ำสวยคนเอิงก็คิดว่าคนที่มาตัดอะ่ะคขาว่าเคาะไม่ลงหมายความว่ากลัวว่ายังสุกไม่เต็มที่แล้วก็แต่หน้ำมันสวยแล้วเขาก็ต้องกีกเพื่อที่ว่าตรวจเนื้อข้างในเราตรวจแป้งแล้ว 32- 34ิบสองสามสิบสี่เขายังว่าหน้ำหน้ามันเขียวอ่ะค่ะหน้าสวยเหมือนกัน กับว่าอายุยังไม่ถึงอย่างนี้คิดว่าทุเรียนอ่อนแต่แป้งถึงแล้วอะไรถึงอยดแล้วได้พอดีเลยหมายความว่าน้ำสวยนาสวยโอ้โหนี่ก็ถือว่าเปิดนะครับหัวใจให้กับพี่น้องนักการเกษตรที่รักความยั่งยืนถามนิดหนึ่งเถอะครับแล้ว ตรงคาว่าลดต้นทุนของเราเนี่ยที่พี่รัฐบอกผมเนี่ยว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีหัวใจดวงเดียวกันมันเป็นยังไงครับช่วยบอกเลยจะรับค่ะคือหนูคิดว่านะคะชาวสวนอย่างเราอะ่ะทํางานก็เหนื่อยทุกคนหวังเพิ่มเงินเพิ่มผลผลิตฉะนั้นหนูมีสิ่งดีๆพึ่งฝูงพักพวกไม่ว่าคนไหนหนูก็พยายามไปบอกแล้วก็หนูเป็นหนึ่งในสมาชิกกระแสแปลงใหญ่บางทีมันจะมีฝึกอบรมเรียกสมาชิกไปประชุมหนูก็คุยกับประธานกลุ่มบอกว่าหนูขอเข้าร่วมคุยกับ ทางกระแสแปลงใหญ่เราเพื่อที่ว่าสื่อสารสื่อสิ่งดีๆไปบอกกับทุกคนว่าอันนี้ของหนูใช้แล้วดีๆอย่างไงให้เข้ามาดูที่สวนอยากให้ทุกทุกคนได้มีเงินเยอะๆค่ะ ชัดเจนครับแทบจะไม่ต้องสรุปหรือพูดอะไรมากนอกจากหัวใจเกษตร,รกรเป็นดวงเดียวกันเดินพร้อมกันจังหวะการเต้นคล้ายคลึงกันอยากให้ทุกคนร่ำรวยเหมือนกันในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีอะไรอยากจะพูดกับเกษตร,รกรที่หัวใจ <c oughs> เป็นจังหวะพร้อมๆกันครับ <c oughs> พี่รัตได้พูดแล้วก็รู้สึกหัวใจฟูเลยคะ่ะตอนนี้ก็สิ่งแรกที่ที่อยากจะบอกทุกคนค่ะว่าการที่ทุกคนได้มาเจอกับ ชุดคู่หูยิ่งเป็นสูตรพัฒนาใหม่เนี่ยมันดินชัดในเรื่องของการลดต้นทุนเนี่ยค่ะแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้จริงๆค่ะก็อย่างที่พี่รัฐบอกแต่ละครั้งอ่ะหครั้งปีหนึ่งอ่ะเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นที่เกษตรกรจะได้รายได้ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันลดต้นทุนแล้วเพิ่มผลผลิตแล้วคุณภาพของเราเนี่ยมันดีก็คืออยากจะแนะนําให้ทุกคนได้ได้ใช้กันค่ะครับ,รบนั่นคือความมั่นใจครับว่าจังหวะของแผ่นดินคือดินที่อุดมสมบูรณ์จังหวะของหัวใจที่เต้นพร้อมๆกันนะครับและความ ที่มีอยู่กับทุกคนที่ทําการเกษตรโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียนได้ฟังจากพิรัชตนะครับและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์คงรู้นะครับว่าสามเกลือวัพนวัตกรรมใหม่ช่วยเหลือเกษตรกรให้ยั่งยืนหัวใจดวงเดียวนี้ครับจะเป็นหัวใจที่พองโตทั่วประเทศวันนี้มิตรเกษตรยั่งยืนต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของสวนและที่ทปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับ <Okay. S 1> ขอทุกท่านครับมีความรักในการเกษตรหัวใจพองโตพร้พอมๆกันเพื่อความยั่งยืนต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับของเรียนแบบมีเสมอแต่ถ้าของดีจริงยืนหยัด แน่นอนครับและพองโตไปพร้อมๆกันกับจังหวะของแผ่นดินที่พร้อมรองรับการเกษตรจาก3ามเกลือเวอร์แพนวัตกรรมใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับโอกาสน้ดเจอกันครับสวัสดีครับส,สามเกลือเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนผ่าผ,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 ผลผลิตไม่มีสารพิษต,ตกค้าง